สถานการณ์โควิดประจำวัน
ใช่ค่ะ
สถานการณ์โควิดประจำวัน
จำนวนผู้ติดเชื้อรายใหม่นะคะ วันนี้ยังอยู่ที่ 18,700 กับ 2 รายด้วยกันนะคะ ในขณะที่จำนวนผู้เสียชีวิตนะคะ 273 รายค่ะ
ครับพอ
แล้วก็อยู่ในระบบการรักษา 185,200 รายนะคะ กลับบ้านไปเรียบร้อยแล้ว 916,358 ราย ผู้ป่วยสะสมตอนนี้ทะลุไป1ล้าน1แล้วค่ะ 1,110,708 รายค่ะ
โอเค จริงๆนะ เวลามองตัวเลขโควิดมันเหมือนกับมองแก้วเหล้า
ทำไมอ่ะเอ๊ะทำไมไปเปรียบเทียบเป็นแก้วเหล้าเขาคุณดนัยคะ
สะใจดี
เอาเหรอ
ไม่มีอะไรไม่มีเหตุผลสะใจดี
แล้วยังไงทำไมต้อง
เวลามองตัวเลขโควิดเหมือนมองแก้วเหล้า
เออ
คนหนึ่งก็บอกว่า เหลือแค่ครึ่งเดียว
อืม ค่ะ
อีกคนหนึ่งบอกว่า โอ้โหเหลืออีกตั้งครึ่ง
อืม
เหลืออีกแค่ครึ่งเดียวกับเหลืออีกตั้งครึ่งนี่มันคนละอารมณ์นะ
มันอยู่ที่อารมณ์คนมองไง
มันคนละโมเมนต์เลยนะ
โมเมนต์คนมองไง
ถูกไหมฮะถูกไหมฮะ
ใช่แตกต่างอย่างสิ้นเชิง
ถ้าเรามองยอดคนตาย ก็ใจหาย แต่ถ้าเรามองยอดติดเชื้อประจำวันรายใหม่
อืม อืม
เราก็จะพบว่าตัวเลขยังตรึงอยู่ที่ 18,000 มันหลุด
ค่ะ 20,000
20,000 ต่อเนื่องกันมาหลายวันแล้วนะเกือบอาทิตย์แล้วนะเกือบอาทิตย์แล้วนะ
ใช่ค่ะเป็นสัปดาห์แล้วใช่ค่ะ ค่ะ
เป็นสัญญาณที่ดีหรือไม่หมายความว่าผู้ติดเชื้อรายใหม่ ต่อวันนั้นเส้นกราฟมันเริ่มนิ่ง
อืม
มันหยุดผงกขึ้นไง
ค่ะ
มันเริ่มนิ่งไง
ใช่ค่ะรอดิ่งลง
เป็นสัญญาณว่ามันจะปักหัวลงหรือไม่
ใช่ค่ะ
นี่แหละนี่แหละนี่แหละ
แต่บางคนอาจจะมองแย้งว่าเอ้ยมันตัวเลขไม่เปิดเผยไม่เป็นไรเราเอาดูตัวเลขเป็นทางการมันก็บอกอะไรบางอย่างได้ว่าสถานการณ์ณตอนนี้มันเริ่มนิ่งหรือเปล่าแต่จะปักลงหรือปักขึ้นเนี่ยต้องรอลุ้นกันอาทิตย์หน้าอีก
เอานะเอานะเอานะ เอานะเอานะ นี่ด้วยความเคารพนะ คุณจะใช้วาทกรรมอย่างไรก็แล้วแต่คุณจะอยู่ในโมเมนต์ไหนก็แล้วแต่เหลือมันก็เหลืออยู่ครึ่งแก้ว
เออ
คนที่หนึ่งก็บอกว่าเหลือแค่ครึ่งเดียว
โอ้โหน้อยเนาะ
อีกคนหนึ่งก็บอกว่าเหลือตั้งครึ่ง
โอ้โหเยอะอ่ะเออเห็นไหมคนนึงมองน้อยคนนึงมองเยอะ
คุณจะใช้วาทกรรมไหนก็แล้วแต่คุณจะอยู่ในโมเมนต์ไหนก็แล้วแต่
ค่ะ
หมายถึงโมเมนต์ของคนมองนะแต่สุดท้ายโดยข้อเท็จจริงก็คือมันเหลืออยู่ครึ่งหนึ่ง
อืม อืม
วันนี้เปิดรายการได้น้ำเน่าไหมครับ <laughs> แต่ว่า ในความเน่านะ
ทำไมคะ
มันก็ดีนะ
อืม
ของบางอย่างเวลามันเน่ามันเอาไปเป็นปุ๋ยชั้นดีได้นะ
อ๋อยังมีคุณค่า
เข้าข้างตัวเองอีก
เออมองบวกมองบวกเขาเรียกมองบวก
เข้าข้างตัวเอง
มองบวก
เข้าข้างตัวเอง
อย่าไปคิดอะไรเยอะ
อ่ะโอเค
ชีวิตก็แค่นี้อืม